ถ่ายคุกเหรอ ถ่ายคุกเหรอ
ก็เป็นเจ้าของร้านคนต่อไปเหรอขโมยไข่ ไข่
เดี๋ยวเพิ่นทะเลาะกับแฟนเพิ่นจะหนีจากนั้นมาขายเฮ็ดเด้ออย่าบอกแกเฮ็ด <laughs> อร่อย
เอาละครับและวันนี้เราก็มาพาชมตลาดบางพลัดเป็นตลาดเช้านะครับเป็นตลาดเช้าแล้วก็ มี แกงเห็ดและเลยนั้นก็คือเป็นร้านขายเต้าหู้วันนี้ ร้านเต้าหู้ขายดีมากเลยเพราะคน รุมตลอด
ไปคุยกับใครเขาเนี่ย
เดี๋ยวพาดูสักนิดหนึ่ง นี่คือร้านเต้าหู้นะขายเต้าหู้ทอด ร้านนี้ขายดีมากเลย ดูนะดู นี่คือเต้าหู้นะหม้อเต้าหู้ ก็จะมีอยู่ 4-5 อย่างมีเต้าหู้ทอดมีเผือก แล้วก็มีหัวไชเท้าทอดแล้วก็มีข้าวโพดทอด รสชาติอร่อยมากเลยนะขายดีมากเลยเดี๋ยวจะวันหลังจะพามาดูวิธีทำของเขา นะฮะดูนะฮะดูน้ำจิ้ม โอเคนะฮะ นี่ก็ร้านแกงเห็ดของเราก็มีคนแม่ค้าไปช่วยขาย เดี๋ยวพาชมตลาด
เอาน้ำมาใส่หน่อยน้ำแช่น้ำ